น้ำอยู่บ่เดินโอ้น้ำ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะ มื้อนี้พาท่านผู้ชมมา เอาเผิงนะครับผม เผิงผมมาตีประโดแล้วไปที่นี้ได้มา
เพิ่ง
เห็นอยู่ข้างพะเนียงนะครับ แต่ว่าต้องได้ไอ ใส่เลี่ยขาม มากัน3คนนะครับมื้อนี้ อุ่น
โอ้บ่เคยตีเหี้ยได้อด
บักอ้วนมันลงไว้ก่อนแล้วบักอายุน้อย100โล โอ้ย โอ้คือสามหาวแท้อีบ่
เอาจะสิทาเจ้าม่านตัว
ใช่ไหมตุกไก่ขึ้นก้อนเจ้านั่งคัตมาดเด้ออยู่ข้างหน้าเลี่ยอย่านั่งสูงเด้อปีกบับเด้อ
เอ้าคือไม่ได้แค่น้ำมาอด
นั่งมันกึ่งได้ จ๋าจ้า
แม่นมึงหนีบ่วะ
เอา
ปฏิโตขึ้นลงครับ
แม่นอยู่ดอกมือ ไปส่งผ่านไก่ก่อนก็ได้อด ก็อย่าเฮ็ดแปลกๆให้กูเบิ่งเด้ออดเอาเป็นก็เป็นจังซั่น
เดี๋ยว
อด
ปล่อยดูล่ะไอ้
มันเป็นเรื่องใดก็อด
มันสิขวมเล่นแหมมันสิขวมเล่นแหม อดมึงเป็นจังไดอด
โอ้ยพาเราไปก่อนไป
โอ้มึงเฮ็ดอีหยังเนาะดิ
โอ้ยเอาพอไป
เอาไปทั้งหมดดิเอา
โอ้ ย
เลยเสียวเว้ย
กูนี่บอกมึงอด
มึงเฮ็ดจังอดมึงเฮ็ดจังอด
หามันเกาะ
ก็แม่นั่งนึงน้ำจะเขาเรียกเราแม่
โอ้กูเลยเงือดสมองเลยเว้ย
ไป ไปไปไปพาเราไป
เศร้าอยาก เศร้าอยากอดก็โกรธวะ
ไป
เอา
พาเราไป
เดี๋ยวเอาอัน
บ่ลึงเนาะบ่เคยนั่งไทยไหม
เจ้าต้องนั่งกันนี่เดี๋ยวเย็นแล้วเด้ ป่านนี้มันใหญ่แล้วตัวมือนั่นมันก็ใหญ่อยู่ ป่านนี้ใหญ่คักแล้วขันยั่ง เลย เห็นแล้วเห็นแล้ว
พูดน่ะดำๆบ่ล่ะ
เออเห็นละ เขามาถึงห้างแล้วนะครับ เข้ามาถึงหลังแล้ว แบบ โคตรของคำว่าเขี้ยเลยครับผม เขี้ยหกคือเขี้ย อุ่นฮะ นี่ห้างมัน นี่แหละเจ้าหัวน้ำนี่ ก็บ่ถึงกับอุ่มนะครับแต่ก็น่าสิมีอยู่แหละแต่ว่าก็ ถือว่าก็ รอลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวผ่านกำลังเฮ็ดครบนะครับผม ก็สิขึ้นไปน้ำกันสองคนผมก็จะขึ้น ผ่านก็สิขึ้นนะครับ กำลังทำครบกำลังสอนลูกศิษย์อยู่ สอนลูกศิษย์ทำครบอยู่ ลูกศิษย์ก็ว่าบ่อยากเป็นดอกย่านได้เฮ็ดว่าซั่นลูกศิษย์ว่า <laughs> เอาเดี๋ยว รอเบิ่งตอนขึ้นเลยครับผมครับผม ผ่านไก่ สิขึ้นแล้ว เดี๋ยวรอเบิ่งเทิงเลยนะครับผมส่วนที่ทางขึ้นไปหอดเนาะ
ลูบน้ำก่อน
ผ่านไก่กำลังทางครับ
ได้ละทู
เอามันหอดก่อน <laughs> ตามมาทุ่งไปดูห้างอยู่เป็นว่า <laughs> อ๋อรถบ่แย่งซีนดอก
มา
<laughs>
ที่นึงว่าสิว่างมือให้ไว้ท่านก็บ่ให้ว่างอีหลีทีเดียว
ว่าก่อนบิดขึ้นได้ไปลาลาลาแอลคอยอ่ะ ว้าย ไฟคูแต่คนยาวๆฮะนี่ ต้องกันไก่ตัดจริงเนาะ นี่ตับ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 ไปเลย
บ่มีหม่องสิแทงตัวเขาที่เดี๋ยวนี้ จะว่าเห็นจังซี่มันเขาหมุนตัวเขาไปได้
นี่ครับ ยากอีหลี มันเป็นเชี่ยน้ำ จะขึ้นหอดเดี๋ยวให้ป้านไก่เพิ่น ไปหอดก่อนนะครับผม ไปไทยลงไหมแบตกับไก่ที่เบิดโอ้ย ไปเพิ่นหอดดู กวดเพิงเล่นแล้ว <laughs> โอ้
น้ำมันไหลไหม
มาเด้อ พอในเด้อน้ำหวานเนี่ย เป็นไงเนาะผู้อยู่ล่างเนาะ ต้องเสียงเนี่ย ท่านยังอยู่หม่องเก่าอยู่ โอ้อยู่พอได้ยินเสียงอยู่ <laughs> ไอ้ผมกำลังบึมบึมฮะ บึมแล้ว ขวดเลยเด้อขวดเลยเด้อไม่ต้องเกรงใจเด้อนำมาเลย เอาที่มักรถ อันไปบินยุ่งฟ้าแปลนพุ่นเอ้ย
โอ้โห
ไม่ได้ยังได้ไฟเจ้าตกใส่หลังตีนข่อย
เขาว่าในหอนหัวน้ำหวานอยู่พ่อเอ้ย
โอ้หัวน้ำหวานมันสิอันนี้อยู่ตัวนี้ โอ้มันเป็นอันเป็นล่าแล้วหลายแล้วสิห้างแล้ว เอาซาก็นี่คือบ่ได้หยังเลยเนี่ย
นี่คอยตันเลยดินี่
ตันแล้วบ่ ป้าคือสิเด้ มันก็สิจบเลยเด้หนังเรื่องนี้ หนังเรื่องนี้ก็สิจบแล้วอย่าเฝ้าตัน ว่าสิโบกอีกอะ เบิ่งนะครับผม โอ้ยคือเป็นจังซี่ แหลงแปงซ้ำนมสาวซ้ำหน่อยวะ เงืดไหล นี่นะครับ
เดี๋ยวเบิ่งหั่งว่าซั่นมันบักใหญ่
ผมจะปาดแล้วนะครับผม ก็ มันใส่เวลาโดนแล้ว อยู่ทั้งนี้โดนแล้ว
มันเดือดมันโดนบ่ได้
โอ้น้ำกับกองหัวนี่ ห้างนี่เอาแบบไหนตัดเขาปุ๋ยเลยบ่
เอาเลย ยังเครื่องเขาก็ เอาอะไรควรน้ำแบบวัด
โอ้ยมีแต่ขี่ไหมพัน
เออนั่นละ
มากกว่า
เอาทีละห้อง
กินขี่เปล่า นี่ครับ ปาดจังขี่ละ มีแต่ขี่มัน โอ้ย ข่อยว่ามีเหลี่ยมมีลายเลยวะ อันไก่อยู่ใส่ลงหรือเปล่า
บ่
เจ้าเอายืนเอาได้ป่ะนี่
ลงมา
เงยคว้ากับอะไรไหม โอ้ตรงปุยสิลนตรงปุยสิลนลนหลี
ไป ให้คอยเอาอันนี้ลงก่อนเลยบ่
เดี๋ยวขี่กัน
ผมไม่ใส่นี่
ขี่ทิมลงเลยบ่
บ่แล้วค่อยก็ ไล่ถือลงไปอดมารับเนาะ โอ้ โอ้เอ้ย
ขี่แห่งใดท่าน
ใส่ยามใส่ยามใส่ถุงไว้แยก มันบ่มารับหรอไผสิมารับโอ๊ต
ผ่านอดก็เป็นสันเนาะผ่านอดเนี่ย
อยู่ข้างล่างแต่หน้าที่ มอบหมายให้เราว่าที่ว่าที่อะไร
คือว่าจังสันเตี้ย
มันที่จับแต่ว่า
คือว่าจังสันเตี้ย โอ้ น้ำหวานไหม น้ำหวานคืออาภัพใช่ปะ สถานที่มันบ่ได้ เอ้าเกือบแมวมานำวะ เสร็จภารกิจนะครับผม บ่ไปผ่านเลยหัวน้ำ ผสมแบบ <laughs> เอายากนะครับ เสร็จภารกิจหนึ่งลังยังอีกหนึ่งห้างครับผม โอเค ตอนนี้เราก็จะมาขึ้นเรือกลับนะครับ